เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะ วันนี้หลวงพี่ก็มาที่วัดกิ่งแก้วนะจังหวัดสมุทรปราการนะได้มาคุยวิชาชีวิต ครั้งที่สองนะเพราะว่าวิชาชีวิตนั้นมันเป็นวิชาที่ไม่ได้มีการ สอนกันในห้องเรียนเนาะ ก็ เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตซึ่งเมื่อวานหลวงพี่ก็ได้คุยไปว่า มนุษย์เรานั้นเนี่ยประกอบไปด้วยกายและจิตนะประกอบไปด้วยกายและจิต ซึ่ง กายเองเนี่ยเราก็ต้องดูแลรักษา ให้สุขภาพแข็งแรง นะการรับประทานอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องแบบ รู้เวลาว่าเวลาใดควร ทานมากทานน้อย ทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะพวกผักพวกปลาอะไรต่างๆเหล่านี้พวกสัตว์ใหญ่ก็ ทานให้น้อยลงนะแล้วก็ทานมื้อเช้าให้มากนะ มื้อเย็นนี้ให้น้อยที่สุดเพราะว่า มันเป็นช่วงที่เราจะต้องพักผ่อนแล้ว นะอวัยวะจะต้องพักผ่อนแล้วนะ แล้วก็ในเรื่องของการ นอนหลับพักผ่อนก็เหมือนกันนะอย่าหามรุ่งหามค่ำบางทีถ้าทำงานหามรุ่งหามค่ำเกินไป เราก็ สุขภาพก็ไม่ดีนะเซลล์ในร่างกายก็แบบสึกหรอง่ายนะเพราะว่าชีวิตคนเราพออายุเริ่มสักห้าสิบเป็นต้นไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของลำไส้ก็ดีนะของตับของปอดอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยมันค่อนข้างจะเสื่อมนะแม้แต่สายตาเองก็เตอะนะ เพราะนั้น ในเรื่องของกายการพักผ่อนนะการออกกำลังการรับประทานอาหารโดยเฉพาะอารมณ์ อารมณ์นะหรือจิตใจเนี่ยจะต้องดีนะ เพราะนั้น ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของจิตนะก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับในเรื่องของพระพุทธศาสนาในคำสอนขององค์พระศาสดา นะซึ่ง ในวันนี้หลวงพี่ก็ได้นำหนังสือของท่านศาสตราจารย์แสงจันงามนะแสงจันงามเป็นศาสตราจารย์ ที่สอนเกี่ยวกับ วิชาในพระพุทธศาสนาซึ่งท่านได้รวบรวมเนื้อหาในพระไตรปิฎก ที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะโดยตั้งชื่อเรื่องว่าพระพุทธศาสนาจากพระโอษฐ์นะก็คือเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ก็ในหนังสือเล่มนี้นะ ก็จะใช้ได้นะใช้ได้กับในเรื่องของ ของวิชาชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของจิตนะว่าจิตนั้นเนี่ย เราพึงจะทำให้จิตของเรามีความเบิกบานนะเบิกบานแจ่มใส ไม่โกรธง่ายนะการที่ถ้าว่าเราโกรธง่ายเนี่ยเราต้องมีนะมีเมตตานะมีเมตตาที่จะมาช่วย มาช่วย ฆ่าความโกรธนะถ้าเราฆ่าความโกรธได้เราก็จะอยู่เป็นสุขได้อันนี้ก็มีอยู่ใน ในเอ่อธนัญชานีสูตรนะในในพระไตรปิฎกนะในธนัญชานีสูตรนะ ว่า เอ่อ บุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุขนะความฆ่าความโกรธได้ย่อมไม่เศร้าโศกนะ พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรรเสริญการฆ่าความโกรธอันมีมูลเป็นพิษมีปลายหวานเพราะว่าบุคคลฆ่าความโกรธได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศก อันนี้อยู่ในธนัญชานีสูตร นะเพราะฉะนั้นเราพึงมีเมตตาฆ่าความโกรธนะให้ได้นะ เราจะเป็นคนดีนะเป็นวิชาชีวิตนะเพราะว่า คนเราทุกคนก็ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยกันทุกคนนะอยากได้รับการยกย่องสรรเสริญ นะ เพราะนั้นเราก็ต้องทำดีนะเราก็ต้องทำความดีนะแบบเอ่อ อยู่ในความไม่ประมาทนะมีความเอ่อเห็นชอบเห็นชอบก็คือความเข้าใจอ่ะเข้าใจ อุปนิสัยของคนแต่ละคนว่าอุปนิสัยแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันบางคนก็พูดจากระโชกโฮกฮากบางคนก็พูดเรียบร้อยบางคนก็ทานอาหารเผ็ดบางคนก็ทานอาหารหวานบางคนก็ทานอาหารเค็มเราจะไปให้เหมือนเราไม่ได้นะบางคนก็ชอบเรียนแพทย์บางคนก็ชอบเรียนทางกฎหมายบางคนก็ชอบเรียนทางวิศวะเนี่ยเพราะนั้นต่างๆเหล่านี้เอ่อเราต้องแบบมีความเห็นชอบนะมีความเพียรชอบนะแล้วก็วาจาชอบวาจานี่ก็สำคัญถ้าวาจาเราพูดจา ไม่สุภาพนะ <coughs> มีแต่ความแบบ เอ่อดูหมิ่นดูถูกนะ ต่อว่าด่าด่าทออะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้เราแบบว่าไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่เคารพไม่ค่อยน่าเชื่อถือไม่ค่อยน่าประทับใจของ ของคนที่เราได้พบปะด้วยนะเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ ถึงทรงตรัสว่ามีผู้กราบทูลถามพระเจ้าว่าคนที่จะเป็นคนดีนั้นเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า พระองค์ก็ทรงตอบว่าคนที่จะเป็นคนดีเนี่ย นะก็จะต้องเป็นคนที่มีความเห็นชอบมีความคิดชอบนะมีวาจาชอบ มีการงานที่ชอบมีการเลี้ยงชีพชอบมีความเพียรชอบต่างๆนะ อันนี้อันนี้มีอยู่ในในในเล่มนี้จริงๆนะในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บอกว่าคนดีคือคนอย่างไรผู้เจ้าข้าพระองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนดีเป็นอย่างไรบุคคล บางคนในโลกนี้เป็นผู้มีความเห็นชอบมีความดำริชอบมีวาจาชอบมีการงานชอบมีการเลี้ยงชีพชอบมีความเพียรชอบมีความระลึกชอบตั้งใจมั่นชอบนะบุคคลเหล่านี้แหละเรียกว่าเป็นคนดี นะเพราะฉะนั้นเราเป็นคนดีเราก็ต้องเป็นคนที่พูดจาดีนะ ทำการงานดีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะไม่กล่าวคำลามก นะไม่กล่าวคำหยาบ นะอนุเคราะห์ในสิ่งที่มีประโยชน์นะแผ่เมตตาโดยไม่มีประมาณในทุกทิศทุกทางพระองค์ยังเคยสอนพระราหุลซึ่งเป็น พระโอรสของพระองค์เลยว่าราหุล เธอนะจงเจริญเมตตาภาวนาเถอะ เจริญเมตตาเนี่ยการเจริญเมตตาเนี่ยจากละความพยาบาท นะเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะให้ดีนะ นะก็มีมีอยู่ในเล่มนี้แหละ นะบอกว่า ดูก่อนราหุลเธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนาอยู่จักละความ พยาบาทเธอจงเจริญ กรุณาภาวนาเถิดเพื่อเธอเจริญกรุณาแล้วจัก ละความคิดเบียดเบียน เธอจงเจริญมิถุมิถุตามุทิตาภาวนาเถิดเธอจักละความอิจฉาตาร้อนนะ เออเธอเจริญพึงเจริญอุเบกขาภาวนาเถิดเธอจักละปฏิฆะหรือความขุ่นเคืองได้ เหล่านี้เป็นต้นนะนี่คือสิ่งที่พระองค์สอนพระราหุลไว้นะซึ่งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็คือในพรหมวิหารธรรมนั่นเอง นะแล้วก็ให้ประกอบความเพียรมีความตื่นอยู่เสมอ นะคนเราต้องต้องมีความเพียรน่ะนะชีวิชาชีวิตนี่ถือว่าต้องมีความเพียรมีความขยันหมั่นเพียร เอ่อแต่ว่าก็ต้องรู้จัก มัชฌิมาปฏิปทาเดินทางสายกลางด้วยคือแบบว่าเออเวลาพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนนะเวลาทำงานก็ทำนะเวลารับประทานอาหารก็รับประทาน นะครูบาอาจารย์สอนถึงขนาดที่ว่าต้องเคี้ยวข้าวเนี่ยอย่างน้อย บางท่านบอกเคี้ยวห้าสิบคำแต่ห้าสิบคำก็นานไปอะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลามากสักยี่สิบคำก็ได้เพราะบางทีเราเคี้ยวคำสองสามคำสี่ห้าคำนี้เราก็กลืนแล้วถ้าเคี้ยวละเอียดละเอียดละเอียดเนี่ยอวัยวะมันจะ มันจะทำงานน้อยแล้วมันจะเสื่อมช้าเหมือนฟันเนี่ย บางคนเนี่ยบาง เห็นครูบาอาจารย์บางคนเนี่ยขนาดทานกล้วยน้ำว้าเนี่ยยังไม่กัดเลยอ่ะ ท่านยังใช้ช้อนตักกล้วยน้ำว้าเลยอ่ะเพราะว่าแบบไม่อยากให้ฟันทำงานมากอะไรต่างๆเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเป็นมีมัชฌิมาปฏิปทานะมีความเพียร นะต่างๆนะเพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์ถ้าหากว่าเราทุกข์ใจ ทุกข์ร้อนกุ้มใจโอ้ยทำไมชีวิตมันเศร้านักทำไมชีวิตเรามันรันทดนักเนี่ยโอ้การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นะมีอาการครบสามสิบสองได้พุทธพระพระพุทธศาสนาเนี่ยโชคดีแล้วน้องลองคิดดูได้ว่าถ้าเราตาบอดสองข้างอ่ะ แล้วเรามีเงินพันล้านหมื่นล้านเนี่ยได้มรดกมาหมื่นล้านแต่เราตาบอดเนี่ย เนี่ยตาบอดเนี่ยทำไงอ่ะ หลวงพี่เองถ้าตาบอดเนี่ยจบเลยอ่ะไม่รู้จะเอาไงเลยไปไม่เป็นเลยอ่ะ นะ ต้องหา คน มาช่วยแบบนำทางให้นะตรงนี้ตรงไหนก็ไม่รู้เห็นในความมืด เนี่ยลองคิดดูหรือว่าหลวงพี่ขาขาดสองข้างเนี่ยมี นะโอ้โหสมองเป็นเลิศเลยโอ้โหแต่ขาขาดสองข้างไปไหนก็รถเข็น แขนขาดเนี่ยโอ้โหแต่ตาเนี่ยสำคัญหูตึงเนี่ยเพราะฉะนั้นแบบเราแบบหูก็ไม่ตึงแขนก็ไม่ขาดขาก็ไม่ขาด กินข้าวก็ปกติโหแค่นี้ชีวิตก็เป็นสุขแล้ว นะจะไปอะไรกันนักกันหนาการเกิดเป็นมนุษย์มันยากที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเปรียบประดุจเต่าตาบอดเนี่ยแบบว่าร้อยปีโผล่ขึ้นมาทีแล้วตรงกับแอกไม้ไผ่อะถึงจะถือเป็นมนุษย์ได้อะไรเนี่ยเพราะนั้นแบบขอให้เรามีความศรัทธาในการในการดำรงชีวิตเถอะนะมีศรัทธาว่าเออเราได้พบพระพุทธศาสนา นะเป็นความประเสริฐแล้วได้เกิดมาเป็นคนไทย นะมีความสงบร่มเย็นอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะมีความมีเมตตาอยู่ในจิตในใจนะมีศรัทธามีวิริยะมีสติมีสมาธิมีปัญญาโดยเฉพาะในเรื่องของของปัญญาเนี่ยพุทธองค์ยังทรงตรัสเลยว่าในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเนี่ยปัญญินทรีย์เนี่ย หรือปัญญาเนี่ย เป็นเลิศที่สุดในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการก็จะมีในเรื่องของ เอ่ออิทธิบาทสี่นะฉันทะวิริยะจิตตาวิมังสาสัมมาประธานสี่การละ เอ่อความการละอกุศลการสั่งสมบุญกุศลนะอิทธิบาทสี่สัมมาประธานสี่สติปัฏฐานสี่การพิจารณาในกายในเวทนาในจิตในธรรมนะเอ่อพละห้านะ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาแล้วก็อินทรีย์ห้านะ ก็ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาโพชฌงค์เจ็ด นะสติสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ความอิ่มเอมใจอุเบกขาสัมโพชฌงค์การวางเฉยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มรรคมีองค์แปด ความเห็นชอบความคิดชอบความ ทำการงานชอบรวมแล้วสามสิบเจ็ดประการเนี่ยแต่ว่าในอินทรีย์ห้าคือปัญญินทรีย์เนี่ยพุทธองค์ทรงตรัสว่าปัญญินทรีย์เนี่ยล่ะเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็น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  เป็นอะไรนะเป็นเป็นยอดเป็นยอดแห่งธรรมนะเป็นเป็นมีมีอยู่ในหน้าสี่ร้อยแปดนะหน้าสี่ร้อยแปด โทษทีนะเล่มนี้หนาหน่อย ขออาจารย์ศาสตราจารย์แสงจันงามนะ ธรรมะอะไรเป็นยอดของโพธิปักขิยธรรมพุทธเจ้าข้าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ในกำเนิดเดรัจฉานเหล่าใดบรรดามีราชสีห์ราชาแห่งสัตว์โลกว่าเป็นยอดแห่งสัตว์เหล่านั้นเพราะมีพลังความเร็วและความกล้าหาญฉันใด บรรดาโพธิปักขิยธรรมทั้งปวงปัญญินทรีย์นะในอินทรีย์ห้าเนี่ยเรากล่าวว่าเป็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรมเหล่านั้น นะปัญญินทรีย์เนี่ยความมีปัญญารู้ดีรู้ชั่วเพราะนั้นวิชาชีวิตเนี่ยต้องมีปัญญาเป็นตัวนำเลย นะปัญญานี่แบบรู้อะรู้ว่าไหนเวลาควรพักผ่อนอันไหนอาหารควรกินอันไหนอาหารไม่ควรกิน สถานที่ไหนควรไปสถานที่ไหนไม่ควรไป นะคือแบบมีปัญญามันถึงจะแบบว่าเป็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรมมันมันไม่ใช่ว่าเรียนเก่งจบด็อกเตอร์ไม่ใช่ เรียนเก่งจบด็อกเตอร์แต่ว่าชอบดื่มเหล้าดื่มไวน์ ชอบเที่ยวกลางคืนชอบทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่พักผ่อนโหตายไว นี่จริงๆเพราะนั้นเนี่ยปัญญินทรีย์เนี่ยที่เมื่อกี้หลวงพี่บอกอ่ะอันนี้อยู่ในเอ่อโกศลสูตรนะโกศลสูตรที่ว่า เอ่อเรากล่าวว่า ปัญญินทรีย์นั้นเนี่ยเป็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรมซึ่งมีสามสิบเจ็ดประการคือสัมมาประธานสี่อิทธิบาทสี่สติปัฏฐานสี่ สิบสองแล้วนะ พละห้าอินทรีย์ห้าอีกสิบเป็นยี่สิบสอง โพชฌงค์เจ็ด เป็นเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเก้ามรรคแปดก็เป็นสามสิบเจ็ดพอดีเพราะนั้นปัญญินทรีย์สำคัญ นะส่วนในกลุ่มพระสูตรในกลุ่มพระสูตรบอกว่าอะไรที่เป็นเครื่องมีพระสาวกถามว่ามีอะไรเป็นเครื่องรองรับจิตพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงเปรียบเหมือนหม้อหม้อหม้อดินเนี่ยหม้อดินหม้ออะไรก็ตามแต่ถ้ามันเป็นแบบมันเป็นโค้งโค้งก้นเนี่ยวางไว้มันจะกลิ้งใช่ไหม หรือบาตรเนี่ยบาตรพระเนี่ยวางมันจะกลิ้งได้ลมพัดมันจะกลิ้งมันต้องมีขาบาตรมีมีที่รองบาตรหรือว่ามีที่รองหม้อพระองค์ก็ทรงตรัสว่าที่รองจิตเนี่ยก็คือคือคือมรรคมีองค์แปดนั่นเองนะในกลุ่มพระสูตรบอกไว้อย่างนั้นนะ ในหน้าสามร้อยหกสิบแปดนะ บอกว่า อะไรเป็นเครื่องรองรับจิตผู้เจ้าข้าพระองค์ก็ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนหม้อที่ไม่มีเครื่องรองรับย่อมกลิ้งไปได้ง่ายนะก็หม้อที่ไม่มีเครื่องรองรับกลิ้งไปได้ง่ายที่มีเครื่องรองรับย่อมกลิ้งไปได้ยากฉันใด จิตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ที่ไม่มีเครื่องรองรับย่อมกลิ้งได้ง่ายที่มีเครื่องรองรับย่อมกลิ้งไปได้ยากดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อะไรเป็นเครื่องรองรับจิตนะอริยมรรคอันประกอบด้วยมรรคมีองค์แปดนี้แลเป็นเครื่องรองรับจิต คุณโยม ที่หลวงพี่บอกอันแรกเลยหลวงพี่เราคุยกันบ่อยมากหลวงพ่อทูลก็คุยบ่อยมากคือเรื่องสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เห็นชอบตามความเป็นจริงเห็นชอบว่าโลกนี้มันเป็นอนิจจังไม่เที่ยง นะไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าว่าเราเรามีความเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของชีวิตเมื่อมีการพลัดพรากมีความสูญเสียอะไรต่างๆเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบว่าเออรู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงมันแปรปรวนไปเราก็ย่อมละความโกรธนะเอ้ยย่อมละความเศร้าโศกความคร่ำครวญความทุกข์ต่างๆได้ อันนี้มีในพระบาลีนะในอัตตะอัตตทีปสูตรในอัตตทีปสูตรนะพูดถึงขันธ์ห้านะที่เราได้รู้นะเอ่อ หน้าสองร้อยห้าสิบหกนั่นนะนะ อันนี้เป็นเป็นเป็นคำคำสอนคำตรัสจากพระโอษฐ์นั้นนะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุรู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงแปรปรวนไปดับไปเห็นไปตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ดังนี้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในกาลก่อนและในบัดนี้ล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาดังนี้ย่อมละความโศกความคร่ำครวญความทุกข์ได้ นะละความโศกความคร่ำครวญความทุกข์ได้เพราะเรารู้นี่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่เที่ยงมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีใครที่แบบอยู่ได้ค้ำฟ้าตายทุกคน ครูบาอาจารย์เราผู้หลักผู้ใหญ่ตายตายหมด ตายตายหมดอ่ะ แต่ที่ตายคือกายนะแต่จิตท่านอาจจะไปเกิดเป็นพรหมเป็นเทวดาหรืออาจจะเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ได้แล้วแต่เราไม่รู้ แต่จิตเนี่ยไม่ตายนะเพราะนั้น กรรมเนี่ยที่พระเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลทำกรรมอันใดไว้ก็ต้องจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นเนี่ย เป็นเรื่องจริงเลยถ้าทำกรรมดีถึงแม้ไม่ถึงจะเป็นคนจนเราก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีแต่เราเป็นคนรวยแต่เราทำบาปเยอะ เราก็ไปสู่นรก โอ้ ใน โลกนี้มีนรกเยอะแยะเลยกองขยะเนี่ยมีหนอนมีน้ำคำมีอะไรเหม็นๆทั้งหลายแหละนี่ก็นี่ก็นรกนรก นรกครูดนรกครูดคือพวกพวกอุจจาระปัสสาวะนรกไฟเงี้ยอย่างใน ในเตาไฟก็ดีหรือว่าว่าอะไรอะถึงแบบ โรงกลั่นน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้ความร้อนเยอะอะไรเงี้ยมันก็เป็นนรกไฟได้อะไรต่างๆนะสวรรค์มันก็มีบนดินเนี่ย นะสวนดอกไม้ต่างๆมีความหอม ของกลิ่นดอกไม้ นะดอกกุหลาบนะเห็นความสวยงามของดอกพญาเสือโคร่ง นะที่ทางเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยโอ้โหมันก็เป็นสวรรค์ละเพราะนั้นสวรรค์มันก็อยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละและจิตวิญญาณเป็นดวงเล็กๆเท่านั้นเองไม่ได้ใหญ่โตเพราะนั้นแบบ จิตหมื่นดวงเนี่ยอาจจะอยู่ในแค่พื้นที่แค่นี้ก็ได้ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกไม่ได้ว่า จิตคนหนึ่งจะต้องแบบโตเท่ากับคนคนไม่ใช่ว่าหมื่นคนนี่จะต้องมาอยู่กันเต็มนี้ นี่ได้จุได้หมื่นจิตไม่ใช่อันนี้อาจจะได้เป็นล้านล้านจิตก็ได้ตอนนี้อาจจะมีเทพเทวดาฟังอยู่ มากมายก็ได้เพราะเทพเทวดาก็ต้องการฟังธรรมพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นะเพราะนั้น สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่าปัญญาเนี่ยนะปัญญาเนี่ยเป็นปัญญินทรีย์เนี่ยเป็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรมนะที่เราจะต้องเอ่ออยู่ในความไม่ประมาทนะถ้าความไม่ประมาทเนี่ยเราจะเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ได้เลยนะความไม่ประมาทเนี่ยอันนี้ก็มีมีอยู่ในในพระโอษฐ์ใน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 คำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์ นะ ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้แต่อย่างเดียวที่เป็นไปเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่เหมือนความไม่ประมาท นะคือความไม่ประมาทเนี่ยมันเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอะนะเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราพึงจะได้มีความไม่ประมาทในการดำรงชีวิตเพราะนั้น วิชาชีวิตครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สอง อาจจะมีครั้งที่สามอีกแต่วันนี้เอาครั้งที่สองเอาธรรมะจากพระโอษฐ์ของพระศาสดามาพูดพรุ่งนี้อาจจะเอาหลักธรรมเป็นวิชาชีวิตครั้งที่สามแต่เป็นเรื่องในชาดกที่เป็นคำสอนเอามาคุยกัน วิชาชีวิตเป็นเรื่องสำคัญนะคุณโยมเหมือนอย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่าโหแบบ ถ้าเราเข้าใจวิชาชีวิตเนี่ยไม่ต้องรวยก็ได้เรียนจบป สี่ ก็ได้หรือไม่เรียนอะไรเลย ในสมัยก่อนคนไม่ได้เรียนแต่ว่าก็มีความสุข พ่อแม่เราก็ไม่ได้เรียนอะไรมาเยอะแต่มีความสุขสังคมสมัยก่อนมีความสุข มันไม่ได้เกี่ยวกับวิชาบวกลบคูณหารอะไรเท่าไหร่เลยมันอยู่กับการดำรงชีวิตกินเป็นเวลาเปล่านอนเป็นเวลาเปล่าออกกำลังกายมั่งเปล่ารักษาอารมณ์หรือเปล่านะดูแลตัวเองมั่งเปล่าระบบขับถ่ายเป็นยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้ นะ แค่นี้ก็บำรุงรักษาจิตให้ดีแค่นี้ก็วิชาชีวิตถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ต้องไปแบบว่าเสียใจแบบที่อาจารย์ด็อกเตอร์ท่านบอกว่าท่านจบปริญญาเอกทางด้าน บริหารการจัดการจบบริเอกทางด้านบริหารการจัดการแต่ สอบตกวิชาชีวิตโอ้โห คือท่านทำงานหามรุ่งหามค่ำ เซลล์มันผิดปกติเป็นมะเร็งเสียชีวิตไปละ นั้นเราต้องไม่เป็นอย่างนั้นนะ วิชาชีวิตนี้สำคัญเป็นยิ่งนัก ได้ประจักษ์แก่ตนเป็นหนักหนาคือร่างกายเรานี้ประกอบด้วยจิตใจและกายาพึงมัน ศึกษา ศึกศึกพึงมัน พึงมันศึกษารักษาให้ดีงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือเป็นเรื่องอารมณ์ที่มาดมั่นหรือแม้แต่อากาศบริสุทธิ์พลัน การออกกำลังกายนั้นสำคัญจริง ดูแลในเรื่องการขับถ่ายมีชีวิต ที่ ไม่อันตรายอย่างสุขสี ดำรงตนด้วย ปัญญินทรีย์นะปัญญินทรีย์ซึ่งเป็นยอดโพธิ ปักขียธรรม โหปัญญินทรีย์นะมีความไม่ประมาทในการดำรงชีวิต เอ่อเห็นดีชั่วถูกผิดเป็นแม่นมั่นเข้าใจในความจริงของชีวิตเช่นนั้นพันว่าขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นไม่เที่ยงเอ่ยมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปพึงจักได้ ใช้ หลักธรรม หลักธรรมอะไรอ่ะ ประคองจิตของเราสุดเฉลย อยู่ด้วยความไม่ประมาทตลอดไปเหมือนอย่างเคยมีจิตใจที่ล่าเริง และเบิกบาน ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ มามาฟังนะการพูด คุยในวิชาชีวิตนะที่หน้าองค์พระปฏิมาที่มีความงดงามนะของวัดกิ่งแก้วแห่งนี้นะขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยนะอภิบาลประทานพรแด่ โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงนะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนานะ และหลวงพี่เองก็ ขออุทิศบุญกุศลนะทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของพี่และของพวกเราและผู้ที่ได้ทำบุญนะสร้างวัดกิ่งแก้วแห่งนี้นะให้สำเร็จลุล่วง ขอให้ท่านได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร